สบายดีสวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็พบกับช่องสไตล์ BAO LEUM Channel มื้อนี้เฮาก็สิมาตำบักหุ่งพี่น้อง นี่คือบักหุ่งเนาะเพราะว่าเฮาผ่านแล้วพี่น้องผ่านแล้ว วัตถุดิบของเฮาก็คือมีหมักเล่นเนาะ แล้วก็มีหมักนาว พี่น้อง นี่ก็คือผักบงเนาะ ผักกระถินเฮาเก็บเองพี่น้องนี่เก็บอยู่เอาแถวนี้พี่น้องหลายๆ แล้วก็มีขนมจีนพี่น้องข้าวปุ้นเนาะ พริกสุกพริกสุก ใส่แบบเผ็ดๆด้วยพี่น้องมึง กินกับสองคนพี่น้องมื้อนี้อยู่ไร่อยู่นา กลางบรรยากาศปรุงเฮาก็มีปลาแดกเนาะกับน้ำปลาพี่น้อง อืม เอาอยู่บนโต๊ะ ใส่ลายแสบลายพี่น้อง กินฮอดบ้านเด้พี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่กลางบรรยากาศเนาะ ส่วนปรุงเฮาจะมีปลาแดกพี่น้อง นี่ ใส่ลายแสบลายพี่น้อง เฮาก็จะปั่นมักเล่นพี่น้องนี่แซ่บๆลมก็แห้งพี่น้องเอ้ย ลมพัดวีวีพี่น้องบรรยากาศก็เย็นน้องใส่เป็นนัว ใส่ลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่ลายแซ่บ พี่น้อง นี่คือมังนาวพี่น้อง ปาดมังนาวใส่ เราก็ลองซีมพี่น้องลองซีมมันสิแซ่บบ่ มา โอ้สุดยอด เติมน้ำปลาหน่อยนึง นี่เราก็จะเอามาคุ้งลงพี่น้องเมื่อเราปรุงเรียบร้อยแล้ว นี่คือเส้นมะฮุ่งพี่น้องเอาลงเลย เขาก็จะแกะขนมจีนใส่เลยพี่น้อง ใส่บุบดอกเพราะว่าโคกเขามันหน่อยค่อยใส่ในถาดต่ออีก ใส่ก่อนหน่อยนึง นี่คือขนมจีนครับพี่น้อง ใส่เลย นี่ นี่คือตำเรียบร้อยพี่น้อง วันนี้เขาก็จะใส่ เขาจะแกะผักกระถินใส่พี่น้องผักกระถินแก่ตำเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เขาก็จะเทลงเนาะ นี่เขาจะเทลงถาดพี่น้อง แซ่บๆกินกันเด้อ เฮ็ดเองตำเองพี่น้องนี่ โอ้โห เบิ่งเบิ่งพี่น้อง แกะผักกระถินใส่พี่น้องแซ่บๆเด้อกินกัน เห็นไหมพี่น้องโอ้ยผักกระถินนี่ นี่ มาเด้อแซ่บๆกินกันเนาะ วันนี้ก็แกะมากระถินแล้วพี่น้องตอนนี้ เขาก็แกะมากระถินแล้วนี่ แซ่บๆพี่น้องมาเด้อนี่ เห็นบ่พี่น้อง เริ่มกินกันเลยพี่น้องนี่ มากระถินหลายๆ คนนั้นมันเข้ากันพี่น้อง นี่ แซ่บๆพี่น้องแซ่บๆนี่ สองคนพี่น้องสองคนคือเก่าพี่น้องมากินแล้วเฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ กินบัดนี้ ก็ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนี่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปตอนต่อไปเนาะ วันนี้ก็ กินกันเลย
เอากันบ่พันปาก
ออกเลยนะ นี่พี่น้อง แซ่บๆ เห็นปะ มา อืม
เป็นวัด
อืมฮะแซ่บ เดี๋ยวพักกันขึ้นพี่น้อง ลมแห้งๆพี่น้อง ลมพัดแห้งกันครับ อืม อืม เป็นไรบุเผ็ดบ่
แห้งยาวเลย เผ็ด
โอ้แซ่บพี่น้อง มีมะกะทิน ครบ อืม ครับ ได้สิมือแซ่บบ่
แซ่บ
สองคน ใส่มือมันแซ่บพี่น้องใส่บวงมันแซ่บบ่ ใส่มือลงพี่น้อง เฮ็ดเองตำเองพี่น้อง แซ่บเอง ผู้ใดอยากก็มาเด้อ กินอยู่กลางบรรยากาศพี่น้องทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะข้าวเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วลมพัดก็แห้งเห็น อืม อื้อหือ
มากระทินมัน
อืม ปลาแดกปลาแดกเป็นน้ำพี่น้องบ่มีตอน ก็เลยบุกคักไปเลย นี่ก็ปีใหม่แล้วพี่น้อง ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไปเด้อเป็นกำลังใจ สบายดีปีใหม่เนาะความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ขอให้หังให้มีเนาะให้ร่ำให้รวย ขอสิ่งใดได้สิ่งนั้นพี่น้อง ต่อไป ปีเก่าทิ้งไปปีใหม่เข้ามาเนาะขอให้ได้สิ่งดีๆใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ใช้มือพี่น้องที่แซ่บอืม
กีตาร์จะฟัง
อืมดีแล้ว อืมพี่น้อง
กินหมอลำไหมเนาะเพราะว่า กินส้มตำมากับหมอลำ บนกระดิน
กินมากระทินพี่น้อง อืม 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 พี่น้อง ก็มื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้อง ผู้ใดที่เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้BAO LEUMนี่เด้อเฮ็ดคลิปตอนต่อไปเนาะ